ผมจะเล่าเรื่องสะพานรัชดาภิเษกหรือที่คนลำปางเรียกกันติดปากว่า สะพานขาว เรื่องผีที่เฮี้ยนที่สุดเรื่องหนึ่งของจังหวัดเลยครับ ตำนานเล่าว่า เมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ศพของเธอถูกทิ้งไว้ใต้สะพาน วิญญาณเธออาฆาตแค้น ว่ากันว่า ถ้าใครขับรถผ่านสะพานนี้คนเดียวตอนกลางคืน ต้องระวังให้ดี ถ้าเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวโบกรถ ห้ามรับขึ้นมาเด็ดขาด หลายคนไม่เชื่อ ลองดี ขับรถเข้าไปรับ ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ บ้านอยู่ไม่ไกล เสียงหวานเยิ้มเอ่ยขอ แต่พอบอกว่าจะไปส่งที่ไหน กลับตอบไม่ได้ เอาแต่บอกว่า ไป ไปข้างหน้า สุดท้ายรถก็เสียหลักพุ่งชนราวสะพาน บางคนรอดมาได้ แต่ก็ต้องเจอกับเรื่องราวแปลกๆในชีวิต ส่วนคนที่โชคร้ายก็ไม่รอด มีคนเคยถามผมว่า แล้วถ้าเจอจริงๆ ต้องทำยังไง ผมก็ได้แต่บอกว่า อย่าหยุดรถ เหยียบคันเร่งให้มิด แล้วสวดมนต์ภาวนาให้ถึงที่สุด สะพานรัชดาภิเษกไม่ใช่แค่สะพานข้ามแม่น้ำวัง แต่เป็นประตูสู่โลกแห่งวิญญาณ ที่รอคอยจะฆ่าชีวิตคน เชื่อผมเถอะ อย่าประมาท